สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayo Channel วันนี้อยู่เกม Bluearchive นะ วันนี้มาทำการสอนตี raid boss Perorodzilla ระดับ Insane กลางแจ้ง รอบนี้จะเป็นรอบ grand raid boss นะ อ่าทีมแรกที่พี่ตีจะเป็นทีมเป็ดสีเหลืองก่อน โดยจะใช้ตัวละครเป็นอิโอริมิกะนัตสึมากิ special จะเป็นชิโรโกะซัมแล้วก็ฟุกะปีใหม่นะ ส่วน skill ก็จะเรียงตามนี้ตำแหน่งตามนี้ตัวละครตามนี้ได้เลย อ่ะ อย่างแรกให้ทำการใช้ตัวฟุกะปีใหม่ให้กับตัวมิกะนะ
真心いっぱいですよ。よいしょ。
แล้วก็ต่อด้วยอิริยิงตัวเป็ดแสง
大物だ。
แล้วก็ชิโรโกะซัมใส่เป็ดแสง
ここは私が守るから。
มิกะก็ใส่เป็ดแสงเหมือนกัน
移動する。
อ่ะแล้วก็ใช้ตัวของนัตสึล้าง
うん、これこれ。
debuff เสร็จปุ๊บใช้มากิยิงใส่เป็ดข้างหน้า
私はこっちだよ。
ตรงนี้แล้วก็ใส่ชิโรโกะซัมใส่ตัวเป็ดหลัง
許さない。給食部の特製おせちです。
อ่ะเราก็ลดคอให้มิกะนะ โดยฟุกะปีใหม่ แล้วมิกะยิงตัวตัวหลังได้เลย
ここは私が守るから。逃げても無駄だ。
อ่ะอิโอริยิงตัวใหญ่
おー、一緒に食べる？私の出番かな。
อ่ะหลังจากนั้นก็รอนะฮะ แล้วใช้นัตสึโยนคอร์สทิ้งไปเลย
これこれ。狙いは正確。
แล้วก็ชิโรโกะซามใส่เป็ดแสงข้างหน้าก่อน
おかわりならたくさんありますよ。
แล้วต่อด้วยมิกะโลคอสเอ่อต่อด้วยโลคอสให้มิกะนะ
あなたたちは通れないよ。
แล้วยิงใส่เป็ดแสงตัวนั้น แล้วก็ทำการล้าง debuff ตัวนัตสึก่อน
これこれ。フォーメーション狙いは正確。
แล้วคราวนี้ให้โฟกัสที่เป็ดแสงหลังนะ ยิงชิโรโกะซ้ำเข้าไป
給食部の特製おせちです。
แล้วก็ลดคอร์สให้มิกะ แล้วยิงใส่ตัวหลังแบบนี้นะ
あなたたちは通れないよ。
อ่าคราวนี้จะเหลือตัวเดียวนะเป็นตัวหลังสุดก็ รอโดยอาจจะใช้ตัวละครอิโอริยิงใส่ก็ได้ หรือมากิก็ได้
気をつけてください。
โอเคคราวนี้เป็ดจะคายออกมาแล้วให้ใช้อิโอรินะฮะยิงตำแหน่งที่โดนลูกมอนมากที่สุด
逃げても無駄だ。狙いは正確。
เราใช้ลูกเกาะสามลดเกาะนะ
給食部の特製おせちです。
แล้วก็
ここは私が守るから。
ลดคอร์สให้มิกะแล้วยิงมิกะใส่ตรงกลางที่โดน
覚悟しろ。
ลดเกาะนะ
得意反射どもめ。
แล้วก็อิโอริต่อเลย
移動する。
อ่าโอเค คราวนี้เป็ดก็จะ
弾けろ。
กลืนเรียบร้อยเนาะเราก็ใช้นัตสึปาทิ้งได้เลย
これこれ。よいしょっと。
อ่ะคราวนี้ก็ใช้ตัวของ
おかわりならたくさんありますよ。
อ่า ผูกกับปีใหม่โลคอร์ให้มิกะนะ
大物だ。
แล้วก็ชิโรโกะซามลดเกาะเป็ดแสงตรงนี้
ここから先は進ませないよ。
แล้วมิกะยิง
弾けろ。
แล้วก็มากินะ
くらえ。
ปาสีเสร็จปุ๊บก็ยิงใส่ตัวหน้าตรงนี้เลย
うん、
แล้วก็ล้าง debuff นะ
これこれ。
ให้นัตสึ
真心いっぱいですよ。
ต่อด้วยลดคอร์สให้มิกะ
ここは私が守るから。
แล้วยิงเป็ดตัวหลังนะ
私はこっちだよ。
大物だ。
ต่อมาชิโรโกะตามก็ลดเกาะใส่ตัวเป็ดใหญ่ แล้วก็ skill อิโอริ
逃げても無駄だ。給食部の特製
แบบนี้ แล้วก็ลดคอร์สให้
一緒に食べる。
มิกะ มิกะก็
ここから先は進ませないよ。
ยิงใส่ตัวใหญ่เลย คราวนี้เวลาใกล้หมดแล้วก็พยายามใส่ damage ให้เยอะที่สุด
大物だ。
ให้กับตัวใหญ่
逃げても無駄だ。
เพราะว่ากว่าจะลูกเป็ดออกมาก็ไม่ทันแล้วนะ ก็พยายามยิงใส่ตัวใหญ่ให้หมดเลย โอเค ก็จะเหลือประมาณหกสิบกว่าหลอด ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ อ่าต่อด้วยทีมสองเนาะ อ่าตารางคะแนนประมาณนี้เลย ทีมสองก็จะเป็นทีมใช้อุ้ย ร่างปกติ อุยซัมโนโนมิร่างปกตินะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ยืมจะเป็นตัวของ อ่า นัตสึนะ เป็นตัวแท้งเอาไว้ล้าง debuff แล้วก็ special จะเป็นอาโกะกับฮิมารินั่นเอง
後で私に文句とか言わないでよ。
เรียง skill ตามนี้ ตำแหน่งตามนี้ เราก็ตัวละครตามนี้ได้เลย อ่ะขั้นแรกก็ให้ทำการ ลดคอร์สให้กับโนโนมิก่อน
今回だけですよ。ちゃんと
แล้วก็ใช้อุยซัมย้ายตำแหน่งมาตรงนี้
冷えてますよ。
Revolution ใหม่ แล้วก็เพิ่ม buff สีเหลืองเนาะ
うん。
แล้วก็ล้าง debuff ของนัตสึออก
あとはお任せ興味深い結果ですね。
แล้วก็ อาโกะฮิมาริให้โนโนมิ
覚悟してくださいね。
โนโนมิยิงออกไปแบบนี้
メンタル管理。
อ่ะคราวนี้เป็ดจะล้มหมดเลย เพราะว่าโนโนมิยิงโดนด้วยแหละ คราวนี้ใช้อุย
今回だけですよ。
ลด คอร์สให้กับโนโนมิอีกครั้งหนึ่ง แล้วคราวนี้เป็ดจะคลายแล้ว เราก็ใช้อาโกะฮิมาริแล้วก็โนโนมิยิงใส่ลูกเป็ดแบบนี้
興味覚悟してくださいね。
อืม มันจะได้แค่รอบเดียวเนาะ ก็
ちゃんと
ไม่เป็นไร
冷えてますよ。
ถือว่าเตรียม
あ
ในเฟสต่อไป
助かりました。
ทีมนี้จะเป็นทีมเล่นง่ายแล้วนะ
こそメンタル管理。
ถ้าใช้ทีมโนโนมิเป็นทีมสอง แล้วก็อาโกะฮิมาริ
準備は万全です。
buff ให้กับโนโนมิ แล้วเอาโนโนมิยิง
お仕置きの時間です
คราวนี้เป็ดจะล้มหมดแล้ว
よ。
แล้วก็ใช้ตัวของ
牛乳の時間。
อ่า นัตสึปาทิ้ง แล้วก็
分析完了。
อาโกะ
弱点興味深い結果ですね。
ฮิมาริ แล้วก็โนโนมินะ
全弾発射。びっくりしました。
อืม
ありがとう
คราวนี้ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะ
管理。
สำหรับทีมสีเหลือง
はい。
คะแนนก็จะออกมาตามนี้เลย
疲れてるの
ยี่สิบเจ็ดจุดสองสองเอ็ม
私だけですか？
ถือว่าเป็นคะแนนที่อาจจะไม่ได้มากที่สุด แต่ถือว่าโอเคนะ เกณฑ์นี้ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยจะโอเค อืม จุดสองจะดีมาก อ่ะ คราวนี้เนาะก็จะเป็นทีมสีแดงบ้างนะเป็นเป็ดสีแดง เรามาดูกัน อ่ะทีมที่ใช้พี่จะใช้เป็นทีมของอ่าลุงโฮซัมฮินะซัมนัตสึมุกกี้ special เป็นฟูกะปีใหม่แล้วก็นาอิสะนะ อ่ะขั้นแรกเลยนะก็เตรียมคอร์สรอไว้กับลุงโฮได้เลยให้ใช้ลุงโฮซัม อันดับแรก
もっと気楽に。
แล้วก็ต่อด้วย
びっくりさせてあげるからね。
นางิสะตอนประมาณคอร์สเก้านะ
ありがとう。一緒に食べる？
ใส่ตรงตำแหน่งขวาแบบนี้
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
อ่ะเราก็
ありがとう。
เอาตัวของฮินะซัมยิงออกไปแบบนี้
そろそろ諦めたら。随分
แล้วก็นัตสึล้าง buff ตัวเองแล้วก็โลคอร์สให้กับมุกกี้มุกกี้ยิงออกไป
給食部の特製おせちです。くら
ให้โดนมอนอยู่ด้านขวาเยอะตัวใหญ่ด้วยนะ
え面白い。
อ่ะคราวนี้ก็ใส่
口に合うと良いのです。
ในสะตรงนี้เหมือนเดิม
ありがとう。
攻守
แล้วก็ฮินะยิง
支援を。
そろそろ諦めたら。
ตรงนี้ก็ใช้ความไวนิดนึงนะไม่งั้นบอสจะกลืนเร็วเราจะเสีย damage ได้แล้วก็ใช้ลูโฮซัมเนาะ
ありがとう。
อาจจะจำเยอะนิดนึงแต่ก็สามารถ อ่าเล่นคูณหนึ่งได้นะคราวนี้ให้ใช้ตัวฟูกะ
こんなのはどうか。おかわりならたくさんありますよ。覚悟してね。
ปีใหม่แล้วก็ให้มุกกี้ แล้วก็ในสะ skill ไว้ประมาณนี้ตำแหน่งนี้เลย ให้โดนเป็ดแสงจะดีมากแล้วก็ตัวของฮินะซัมยิงออกไปแบบนี้
お客様のお見送りも丁寧に。そろそろ諦めたら。
牛乳の時間。
แล้วก็ล้าง buff ให้กับตัวนัตสึพร้อมกับมุกกี้ ออกไปให้โดนเป็ดแสงทั้งสองตัว
くらえありがとう。
時間
โอเคคราวนี้เป็ดล้มหมดแล้วเนาะก็ให้ใช้ลุงโฮซัม
面白い。そこ。もっとありがとう。覚悟してね。
แล้วก็โลคอนให้กับมุกกี้
気をつけてください。給食部の特製おせちですね。
特製
แล้วก็โยนนัตสึทิ้ง อ่ายังใช้ตัวในสะก่อน
お客様のお見送りも丁寧に。
แล้วก็ ใช้ฮินะซัม
トレーニングとはいえ
มุกกี้
容赦はしない。
ให้โดนลูกเป็ดห้าตัว
面白い。
แล้วก็โลคอนให้ลุงโฮซัมแล้วก็ในสะต่ออีกที่คราวนี้ก็ใช้ฮินะต่อเลย
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
ตรงนี้จะไวนิดนึงนะ
逃がさない。
ตามให้ทันนะ
準備完了。
ก็จะไม่ให้เสีย damage ก็ต้องสแปมไว้ประมาณนี้เลยนะ
口に合うと良いのですが。
สำคัญสำคัญ
ありがとう。
คราวนี้คอใกล้เต็มใช้ลุงโฮซัมได้เลย
おー、すごい。こんなのはどうかな。びっくりさせてあげるから。
แล้วก็ฟูกะ
真心いっぱいですよ。
ลด คอร์สให้กับมุกี้ คราวนี้ใช้ตัวของไนสะไว้ด้านซ้ายมือต่อด้วยฮินะซัมนะ
攻守支援を。
แบบนี้
トレーニングとはいえ、容赦はしない。
แล้วก็ตัวของมุกี้ ใช้อยู่ตำแหน่ง ด้านขวาให้เป็ดขวาลงไปด้วย
ガンガン打っちゃバン牛
อืม แล้วก็ ล้าง debuff นะสื่อนะ
牛乳の時間。
はい。
一緒に食べる？
แล้วนาอิสะใช้กับลูกเป็ด ตรงตำแหน่งนี้นะ ด้านซ้ายมือ
お客様のお見送りも
แล้วฮินะต่อเลย
丁寧に。
อ่ะลดคอให้มุกกี้นะ
真心いっぱいですよ。ありがとう。
แล้วมุกกี้ก็ให้โดนลูกเป็ดที่เยอะที่สุดกับตัวใหญ่
いいのです。
สี่ตัวเลยแบบนี้
こんなのはどうかな。
อ่ะเราใช้ลูกโฮซัม ตอนนี้จะเหลือ ยี่สิบ วิกับ ยี่สิบ หลอด
ありがとう。
ให้ใช้นัสึปาทิ้ง
牛乳の時間。
แล้วก็ลดคอร์สให้กับมุกกี้
おかわりならたくさんありますよ。
แล้วใช้ตัวในสระนะไว้ตำแหน่งประมาณนี้ แล้วยิงด้วยฮินะซ้ำออกไปเลย
お客様のお見送りも丁寧に。
แล้วก็มุกกี้ยิงทันทีนะ เดี๋ยวไม่ทัน
ポップコーンみたい。
ก็ถ้า damage แรงกว่านี้อาจจะจบทีมเดียวได้เลย สำหรับใครที่ต้องการทีมเดียวจะใช้ทีมนี้จบทีมเดียวได้เหมือนกัน ก็ใครไม่จบก็สามารถต่อทีมสอง ส่วนคะแนนตามชาร์ตนี้เลยนะ ทีมสองพี่ใช้ก็จะเป็นทีมนี้เลยฮารุนะ ปีใหม่ อุ้ย ยูกะ ชุน special เป็นอาโกะกับชิโรโกะซัมนั่นเอง ตำแหน่งตามนี้ skill ตามนี้ได้เลย อ่ะอย่างแรกเราจะได้เร่งคอร์สเนาะของตัวของชุน แล้วก็เราจะเริ่มใช้ตัวของ อ่าชิโรโกะซัมใส่ลูกเป็ดแสงตรงกลางนะ
逃がさない。
แล้วก็ฮารุนะ skill
私の計算は
แล้วก็
なっておりませんわね。
ใช้อุยลดคอร์สอาโกะ
先生の頼みでなかったら。
buff ปุ๊บตายเลยก็ถือว่า
準備は万全です。
จบ แล้วนะสำหรับทีมสีแดง เป็ดสีแดงนั่นเอง
みんなご苦労様でした。
คะแนนก็จะออกมาตามนี้เลย ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง เอ็ม ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีมากๆระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าใครจบทีเดียวได้อาจจะเป็น สี่ เก้า เกือบสี่ เกือบห้าเลยนะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เลย ถือว่าโอเค ทีมนี้ทีมสีแดง อ่ะคราวนี้เราจบไปสอง raid สีสองอ่า raid สองสีแล้วนะ เป็นสีสุดท้ายก็จะเป็นสีเราคุ้นเคยก็คือสีฟ้านั่นเอง สีฟ้าก็จะมีในระดับ Torment ด้วย แต่คราวนี้พี่จะตีระดับ Insane ก่อน เพราะว่า Torment ถือว่ายากสำหรับพี่อยู่ อ่ะทีมที่ใช้พี่จะใช้ทีมดั้งเดิมที่ผ่านมากลางแจ้งนะ ก็จะเป็นทีมของเฮียตะ ร่างปกติ อุ้ย นัตสึ อายโกะ ส่วน special จะเป็นอาโกะกับฮิมาริเหมือนเดิม ตำแหน่งตามนี้ skill ตามนี้นะฮะ ตัวละครตามนี้ พี่ไม่มีเฮียตะก็ยืมเพื่อนเอานะ ตรงนี้ อ่ะ อย่างแรกใช้อุยโลคอให้กับฮินาตะนะ
まったく。
แล้วรอสักพักนึง ประมาณคอร์สหกแล้วใช้ตัวของคายโกะให้กับฮินาตะ
悪霊退散ってことで。
แล้วก็ล้าง buff ด้วยนัตสึนะ
うん、これこれ。
ตอนนี้ประมาณเกือบเก้าคอร์สเก้าให้ใช้ตัวฮินาตะใส่ลูกเป็ดทั้งหมดแบบนี้ แล้วอาโกะฮิมาริ full buff ให้ให้ฮินาตะ
あとはお 任せしますね。この通り。
แล้วคายโกะก็ buff ให้อีกที
ご利益あるといいね。
時こそメンタル管理。
ฮินาตะอีกรอบนึง
はい。
ごめんなさい。感謝。
คะแนนดีๆจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหลอดหรือหนึ่งร้อยสิบแปดหลอดอะไรประมาณนี้นะ
今回だけですよ。ありがとうございます。
แล้วก็อุยโลคอยให้กับฮินาตะ
びっくりしました。
แล้วก็รอเกือบคอร์สเต็มนะแล้วปัดคอร์สทิ้งด้วยนัตสึ
支援確認。
手伝って牛乳な時間。
แล้วต่อด้วยคายโกะแบบนี้ แล้วก็ฮินาตะเตรียมไว้แบบนี้นะ
悪霊退散ってことで。
เกือบคอร์สเก้า แล้วก็พร้อม full buff ให้อาโกะด้วยฮิมาริ
興味深い結果ですね。
แล้วก็คายโกะ buff อีกทีเพื่อใช้ตัวของฮินาตะอีกรอบนะ
悪霊退散ってことで。
ให้โดนลูกเป็ดกับตัวพ่อเป็ดนะ
一緒に食べる？
支援確認。
คราวนี้ก็นัตสึล้าง debuff นะ
これこれ。
แล้วก็อุ้ยลดคอร์สให้กับฮินาตะอีกรอบนึง
今回だけですよ。
คราวนี้ให้รอนะ จนเกือบคอร์สเต็มเลย เตรียมใช้คายโกะปีใหม่ให้กับฮินาตะ
びっくりしました。
良い一年でありますように。
แล้วเป็ดก็จะคายลูกออกมา
こそ
แล้วก็ใช้ตัวของฮินาตะได้เลยพร้อมอาโกะ
支援確認。
あとはお任せします。
buff ฮิมาริด้วย
良い一年でありますように。
คายโกะอีกทีนึงแล้วก็ใช้ตัวฮินาตะอีกรอบนึงนะ ตรงนี้อาจจะใช้ความเร็วนิดนึง แล้วก็รอ skill พื้นฐานอีกนิดหน่อย อ่ะโอเค ก็เลือดประมาณ สามสิบสี่ หลอดแล้วให้ใช้อุ้ยให้กับตัวของฮินาตะอีกรอบนึง คราวนี้บอสจะทำการเปลี่ยน phase เนาะ กับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบห้าวิถือว่าโอเคแล้ว คราวนี้
支援確認。
ก็จะใช้ตัวคายโกะ buff ให้กับฮินาตะ
悪霊退散ってことで。
พร้อมกับ
ありがとう。
อาโกะแล้วก็ฮิมาริ
分析完了。弱点は把握
แล้วก็ตัวของฮินาตะ
この
แบบนี้เลย
おー、すごい。風紀委員会からの支給品です。
นัตสึล้าง buff ตัวเองก่อน
水分補給。
ありがたくね。
แล้วใช้คายโกะ buff ให้ฮินาตะนะ
ご利益あるといいね。支援確認。
แล้วก็อาโกะกับฮิมาริ
あとはお任せします。
พร้อมด้วยฮินาตะอีกรอบนึง
ありがとうございます。すみません。
อ่ะ ก็จะเหลือประมาณหกหลอดแล้ว ถ้าใครคีแรงอาจจะเหลือประมาณสามหลอดหรือสองหลอดก็ได้เลยตรงนี้ก็เอาคายโกะ
ご利益あるといいね。
buff ให้ฮินาตะอีกรอบนึง
こういう時こそメンタル管理。
พร้อมกับ <laughs> ลดคอร์สนะให้กับฮินาตะ
先生の頼みがなかったら。
เหลือสามหลอดแล้ว ก็ตรงนี้ก็ใช้ตัวอาโกะกับฮิมาริได้เลย
一緒に食べる？
支援確認。
分析ここ
เฮียตะก็ใส่ skill ตัวใหญ่ได้เลยนะ
弱点を把握済みです。
จะตายทันทีแบบนี้
すみません。風紀委員会からの指定
เวลาก็เหลือประมาณ สิบสาม วิ ถ้าใครทำได้ดีกว่านี้อาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบ วิ ยี่สิบห้า วิ แล้วแต่เลยตรงนี้ก็อาจจะจบเร็วกว่าก็ได้
私、もしかして、う
อ่ะ คะแนนก็จะออกมาตามนี้เลยยี่สิบเจ็ดจุดสี่เก้าสาม
まくできたのでしょうか。
ถือว่าเป็นการจบที่ โอเคอยู่ คะแนนถือว่าดี โอเคเลย โอเค ก็ถ้าใครมีคอมดีๆ หรือมีเทคนิคดีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ แต่วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ